<coughs> มาดูแถบเมนูด้านขวาด้านซ้ายครับ รายการสินค้าคืออะไร เข้ามาดู รายการสินค้าก็คือตามชื่อครับ คือรายการสินค้าทั้งหมดที่เรามี และเราจะสามารถหาสินค้ามาขายได้ยังไง มาดูนี่ครับ ข้างบนครับ ตรงนี้ครับมาเราก็จะมาหน้านี้นะครับ ร้านไอ้หน้าที่จะมาหาสินค้ามาขายครับ เลือกตามหมวดหมู่ได้เลย เลือกตามแบรนด์ก็ได้ครับ สมมติผมจะขาย Power bank นะครับ ผมก็เลือกไปเลย ELOOP ก็จะมาหน้านี้นะครับ สมมุติผมจะขาย ELOOP อี สิบเก้า ครับ ผมก็เข้าไปดูรายละเอียด แล้วผมก็ก๊อปรหัสนี้มา แล้วก็มาใส่ที่หน้า เอส เอ็ม เอ นี่ครับ กดที่รายการสินค้านะครับ แล้วก็มาค้นหาตรงนี้เลย นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาให้ครับ นี่ก็จะเป็นรูปภาพของสินค้านะครับ รหัสของสินค้าก็จะตรงกัน เพราะเราเอารหัสมา search ชื่อ ชื่อสินค้าครับ แบรนด์ ELOOP นะครับ ประเภทมือถืออุปกรณ์เสริม ราคา ดี เอส เอ นี่ราคาสมาชิกนะครับ หมายความว่าเราสามารถซื้อสินค้านี้ในราคานี้นะครับ ไม่ใช่ในราคา อันนี้คือราคาเต็มของ แต่อันนี้คือเราสามารถซื้อได้ในราคานี้เท่านั้น ข้างหลังนี่ก็จะบอกถึงน้ำหนักกับขนาดกล่อง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการจัดส่งนะครับ อันนี้ก็คือจะบอกจำนวนเหลือที่อยู่ในสต็อกของมัน เข้ามาดู จะมีรายละเอียดบอกทุกอย่างเลย ราคาป้ายเนี่ยครับ พันแปดร้อย ก็คือราคาป้ายของมันเนี่ยครับ อันนี้คือราคาของ ดี เอส เอ นะครับ จะถูกที่สุด ถ้าเป็นราคาสมาชิกทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ราคา หกร้อยห้าสิบหก บาท แต่ถ้าสมัคร ดี เอส เอ ก็จะเป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทครับ อันนี้ก็คือจำนวนของสีนะครับ สีดำมีอยู่ เก้า อันตอนนี้ ลายทหารมีอยู่ สิบ อัน รูปพวกนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้ในการเป็นหน้าปกร้านค้าของเราได้ครับ เลื่อนมาด้านล่างครับ ไฮไลท์กับรายละเอียดสินค้านะครับ เราสามารถเอาไปใช้ในร้านค้าของเราได้นะครับ ก็ก๊อปไปเลย เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการขายในร้านค้าอีกทีหนึ่งนะครับ รายละเอียดสินค้าต่างๆ เราสามารถเอาไปใช้ได้หมดเลย อ่า เรามาดูต่อไปกันบ้าง การขายรายการขายเพิ่มการขายเนี่ย ตรงรายการขายเนี่ยจะบอกรายการขายทั้งหมดของร้านเรานะครับ นี่คือรายการขายที่ผมเคยทำการขายมาแล้ว เพิ่มการขายก็คือการเพิ่มสินค้าที่จะซื้อที่ต้องการ เอ่อ เพิ่มการขาย การเพิ่มการขายก็เดี๋ยวผมจะสอนใน part ต่อๆไป การส่งมอบก็คือการส่งมอบของร้านค้าต่างๆครับที่อยู่ในระบบนี้ทั้งหมดเลย รวมถึงร้านเราด้วยครับถ้าเรามีการขายหรือว่ามีความคืบหน้าทางการขายก็จะมาอยู่ที่นี่ครับ ตัวรายงานยอดขายรายวันนี่ก็คือเป็นยอดขายของแต่ละวันนะครับ ว่าเราวันนึงวันนี้เราเราซื้อของขายของไปเท่าไหร่อะไรรายเดือนก็เช่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดขายรายงานการขายโดยรวมว่าเราขายไปเท่าไหร่แล้ว ต่อไปเราจะมาดูหน้าเว็บนี้ หน้าเว็บนี้ครับ ของทุกอย่างในนี้สามารถ search ได้หมดเลยนะครับ อ่าโลมอสแบตเตอรี่สำรอง แผ่นรองเมาส์อะไรก็ได้ มีหมดครับแบรนด์แมงโก้ Power bank มีทุกอย่างครับ อ่า External case เราก็เอารหัสไป search ต้องกดไปที่สินค้ารายการสินค้า เราก็สามารถเอาไปขายได้ ส่วนวิธีการขายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำใน part ต่อไปครับ